สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้เครื่องตัวนี้นะคะทำความสะอาดหน้ากันกล่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ทำงาน three in one มาลองกันเลย อะไรคะเด่นนะ เด่นค่ะ นี่ค่ะไปยัง จะขึ้นสีฟ้า ตัวนี้นะคะเราทำมาเป็นสีฟ้าก็คือเป็นแบคทีเรียนะ แค่นี้มากินหน้าก่อนนะคะ มันเป็นความสะอาดนิดนึงนะถ้าโดนมา สวัสดีค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะมาใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือจะยังไม่รู้ว่าจะตัวไหน จะเป็นตัวนี้ หรือจะเป็นตัวนี้ จะเป็นตัวนี้ หรือจะอันนี้ดี คือ ไม่รู้ ส่วนมากจะใช้จะมาร์กมาร์กหน้าก่อนนอนมากกว่า เอ่อครีมกลางคืนยังไม่ค่อยใช้นะคะ จะใช้พวกแบบว่ามาร์กหน้ามากกว่า เอ่อเริ่มแรกนะคะจะใช้ล้างแม่นะคะ ใช้นิดเดียว มันเป็นครีมน้ำตบนะคะ แล้วก็ตบๆที่หน้า ตบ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  ตบเสร็จแล้วนะคะ รอใช้ตัวนี้ก่อนไหมนะคะ อันนี้นิดนึงแค่ตรงสิวนะคะ ไม่เป็นรอยสิวนะ ต่อไปก็จะใช้นะคะ ตัวนี้เลย นิดหน่อยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ จะใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็นจะใช้โหมดสีแดงนะคะ กดที่หนึ่ง เดี๋ยวนะกดที่สองจะเป็นสีเขียว สีแดงนะคะ ค่ะจะใช้สีแดงนะคะ ใช้สีแดงนะคะ เพื่อกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ก็จะกดบวกบวกตรงนี้ค่ะอ่า เขาบอกว่าจะกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ สีแดงก็คือจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจน มันจะเป็นสั่นแบบเบาๆสั่นแบบเป็นระยะระยะนะคะ ในช่วงที่แบบมันโดนตรงแก้มนี่ก่อน เมื่อไปพูดแล้วก็จะไปสีม่วงนะคะ สีม่วงนี่จะช่วยเรื่อง อืม สีม่วงนะคะ ตัวนี้ไม่สั่นสีม่วงไม่สั่น โอเคเสร็จแล้วนะคะ ปิดเลยเนาะ กดแช่นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ครีมของเราวันนี้ เครื่องล้างหน้า บำรุงหน้า ทำความสะอาดหน้านะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้ ตอนนั้นเราซื้อเท่าไหร่เก้าร้อยกว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้ใน Shopee นะคะ ก็ไปซื้อกันได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ